สรุปข่าวรอบวันประจำวันที่ สาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แพทองธารยันตัดสินใจถูกตั้งรัฐบาลผสม ปลื้มปรับครม.ถูกฟ้าถูกตัว นางสาวแพทองธารชินวัตรหัวหน้าพรรคเพื่อไทยกล่าวเปิดงาน สิบ เดือนที่ไม่รอทำต่อให้เต็ม สิบ ในบางช่วงบางตอนระบุว่าในนามของหัวหน้าพรรคเพื่อไทยขอยืนยันว่าเราตัดสินใจถูกต้องมากที่ได้จัดตั้งรัฐบาลผสมขึ้นเมื่อ สิบ เดือนที่แล้วเพราะปัญหาที่มีอยู่มากมายตั้งแต่การปฏิวัติรัฐประหารถึงสองครั้งส่วนกรณีที่รัฐบาลเพิ่งปรับครม.ซึ่งมีเสียงจากนักวิชาการหลายท่านที่น่าเชื่อถือได้ให้คำยืนยันว่าถูกฟ้าถูกตัวมากที่สุดทุกอย่างกำลังขับเคลื่อนไปข้างหน้าไม่มีทางเลยที่จะแย่กว่าเดิมฟื้นรายการนายกพบประชาชนนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีเตรียมจัดรายการนายกพบประชาชนเพื่อสื่อสารการทำงานของรัฐบาลและพูดคุยกับประชาชนออกอากาศเดือนละหนึ่งครั้งในวันเสาร์ซึ่งจะออกอากาศครั้งแรกในวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีโดยรายการนายกพบประชาชนนั้นเกิดขึ้นครั้งแรกในสมัยรัฐบาลทักษิณชินวัตร จับอดีตตำรวจร่วมแก๊งอุ้มรีดชาวจีนจากกรณีที่ปรากฏเป็นข่าวว่ามีชายฉกรรจ์สามคนบุกเข้าไปในโรงแรมแห่งหนึ่งย่านดินแดงเพื่ออุ้มชาวจีนห้ารายออกจากห้องพักโดยสมอ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจก่อนจะรีดไถเงินกว่า สองล้านห้าแสนบาทก่อนปล่อยตัวผู้เสียหายล่าสุดกองบัญชาการตำรวจนครบาลสามารถออกหมายจับผู้ต้องหาได้ทั้งหมดสามรายและสามารถจับกุมตัวผู้ต้องหาหนึ่งในนั้นเป็นอดีตตำรวจที่ถูกให้ออกจากราชการไปแล้ว